สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องน่าสนใจจากเอกสารเคมีกันนะคะ เป็นเรื่องการใช้กราฟค่ะ เพื่อดูว่าปฏิกิริยาเคมีเนี่ยมันเร็วแค่ไหนนะจุดเวลาต่างๆ หรือว่าตอนเริ่มต้นเลย
ใช่ครับ เอกสารชุดนี้เขาจะเน้นเรื่องเอ่ออัตราณขณะใดขณะหนึ่ง หรือ instantaneous rate กับอีกตัวคืออัตราณจุดเริ่มต้น หรือ initial rate ครับ ซึ่งมันสำคัญมากในการดูว่าปฏิกิริยาเดินหน้าไปเร็วช้ายังไง
งั้นวันนี้เรามาลองดูกันนะคะว่า นักเคมีเขาอ่านกราฟพวกนี้ยังไงให้เข้าใจภาพรวมของปฏิกิริยา โอเคค่ะ เริ่มตรงนี้เลย อัตราปฏิกิริยาณขณะใดขณะหนึ่งเนี่ยค่ะเอ่อมันคืออะไรเหรอคะ แล้วมันบอกอะไรเราได้บ้าง
ครับ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นความเร็วของปฏิกิริยาณชั่วขณะนั้นๆ เลยครับ นึกภาพเหมือนเราเอ่อดูหน้าปัดความเร็วรถยนต์ ณวินาทีนั้นๆนะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งวิธีหามันเนี่ยที่น่าสนใจคือ เราดูจากค่าความชันหรือ slope ของเส้นสัมผัสหรือ tangent ที่เราลากเป็นกราฟความเข้มข้นเทียบกับเวลา ณจุดที่เราอยากรู้พอดี
คำว่าเส้นสัมผัสกับความชันนี่ พอจะอธิบายเพิ่มอีกนิดได้ไหมคะ เผื่อบางคนอาจจะลืมๆไปแล้ว
ได้ครับครับ เส้นสัมผัสก็คือเส้นตรงที่เราลากให้มันแตะกับเส้นกราฟโค้งๆ ณ จุดนั้น แค่จุดเดียวเลยนะครับ มันจะบอกทิศทางณขณะนั้นว่ากราฟกำลังไปทางไหน
อืม ค่ะ
ส่วนความชันก็คือตัวเลขที่บอกว่าเส้นสัมผัสมันเอียงแค่ไหน เอียงมากเอียงน้อย หรือก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงณจุดนั้นนั่นเอง คำนวณจากค่าที่เปลี่ยนไปในแนวตั้ง หารด้วยค่าที่เปลี่ยนไปในแนวนอน หรือที่คุ้นๆกันก็ delta y delta x นะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ในเอกสารเขามีตัวอย่างปฏิกิริยา สอง เอ็น โอ สอง กลายเป็น สอง เอ็น โอ กับ โอ สอง แล้วเขาก็หาวิธีหาอัตราณวินาทีที่ หนึ่งร้อย จากการลดลงของ เอ็น โอ สอง ด้วย อันนี้เขาทำยังไงคะ
ครับ เขาทำเป็นขั้นตอนเลย หนึ่ง คือ หาจุดบนกราฟก่อนว่าเวลา หนึ่งร้อย วินาทีอยู่ตรงไหน
ค่ะ
สอง ก็คือลากเส้นตรงเส้นหนึ่งที่เรียกว่าเส้น เอ บี ในเอกสาร ให้มันสัมผัสกราฟแค่ตรงจุดนั้น สาม คือสร้างสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมา โดยมีเส้นสัมผัส เอ บี เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสามเหลี่ยม แล้วก็คำนวณหาความชันจากสามเหลี่ยมนั่นแหละครับ ซึ่งก็คือ delta เอ็น โอ สอง delta T
การเปลี่ยนแปลงความเข้มข้น เอ็น โอ ทู หารด้วยช่วงเวลาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วค่าที่ได้จากตัวอย่างนี่ สองจุดสามหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ ห้า เอ็ม เอส อันนี้แปลว่าอะไรคะ
อ่า ค่านี้มันบอกว่าณวินาทีที่ หนึ่งร้อย เนี่ย ความเข้มข้นของ เอ็น โอ ทู กำลังลดลง ลดลงด้วยอัตรา สองจุดสามหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ ห้า โมลาร์ต่อวินาทีครับ
ก็คือลดลงเอ่อ ศูนย์จุดศูนย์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 สองสามหก โมลาร์ต่อลิตร ทุกๆ วินาทีณตอนนั้น
ใช่ครับณตอนนั้นเป๊ะๆเลย
แต่ว่าการลากเส้นสัมผัสนี่ ฟังดูเหมือนจะต้องแบบกะกะเอาหน่อยหรือเปล่าคะ มันอาจจะคลาดเคลื่อนได้ไหมถ้าลากด้วยมือ
อืม เป็นข้อสังเกตที่ดีเลยครับ คือการลากด้วยมือเนี่ย มันก็อาจจะมีเพี้ยนไปบ้างเล็กน้อยจริง ๆ แต่มันก็เป็นวิธีมาตรฐานที่ช่วยให้เราเข้าใจคอนเซปต์ได้ดีมากนะครับ เห็นภาพชัดเจน จริง ๆ เวลาทำงานจริงจังเขาก็อาจจะใช้คอมพิวเตอร์ช่วยคำนวณ หรือใช้แคลคูลัสไปเลยเพื่อให้แม่นขึ้น
อ๋อค่ะ
แต่วิธีดูกราฟนี่แหละทำให้เราเข้าใจพื้นฐานได้ง่าย
โอเคค่ะ พอเราเข้าใจวิธีหาอัตราณเวลาใด ๆ แล้วเนี่ย มีอีกจุดที่น่าสนใจมาก คือตอนเริ่มเลย t เท่ากับ ศูนย์ ทำไมอัตราณจุดเริ่มต้นหรือ initial rate ถึงสำคัญเป็นพิเศษล่ะคะ แล้วหาเหมือนกันไหม
หลักการหาเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ คือลากเส้นสัมผัสกราฟเหมือนกัน แต่ลากตรงจุด t เท่ากับ ศูนย์ ในเอกสารเขาเรียกเส้น xy มั้งครับ แล้วก็หาความชันออกมา
อืมอืม
ส่วนที่ว่าทำไมมันสำคัญ ก็เพราะว่าตอนเริ่มต้นเลยเนี่ย สารตั้งต้นมันเข้มข้นสุดๆ ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอกาสที่โมเลกุลมันจะวิ่งมาชนกัน แล้วเกิดปฏิกิริยาก็เลยเยอะสุด ดังนั้นอัตราเริ่มต้นหรือ initial rate เนี่ยมักจะเป็นอัตราที่เร็วที่สุดของปฏิกิริยานั้นๆ เลย
อ๋อ เร็วสุดตอนเริ่ม
ครับ ซึ่งการรู้ค่านี้มีประโยชน์มากนะ เอาไปใช้เปรียบเทียบได้ว่าตัวเร่งปฏิกิริยาตัวไหนดีกว่ากัน หรือเอาไปช่วยออกแบบการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมอะไรแบบเนี้ยครับ
แสดงว่าจริง ๆ แล้วหัวใจมันก็คือการหาความชันของเส้นสัมผัสณจุดที่เราสนใจนั่นเองไม่ว่าจะเป็นตอนไหนก็ตาม
ถูกต้องครับ เทคนิคเดียวกันเลย
เอาล่ะค่ะ สรุปแล้วที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ ก็คือเราได้เห็นว่ากราฟมันไม่ใช่แค่รูปภาพสวยๆ แต่มันเป็นเครื่องมือที่เอ่อมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ในการติดตามวิเคราะห์ว่าปฏิกิริยาเคมีมันเร็วแค่ไหนทำให้เราเห็นภาพชัดเลยว่ามันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ช้าลงยังไงตามเวลา
ใช่เลยครับ แล้วก็มีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองคิดกันเล่น ๆ นะครับ ว่าการที่เราเห็นข้อมูลเป็นภาพแบบนี้จากกราฟเนี่ย มันให้ความเข้าใจที่เอ่อลึกซึ้งหรือแตกต่างไปจากการดูแค่ตัวเลขหรือสมการเฉย ๆ ไหมครับ
อืม น่าคิดนะคะ
แล้วข้อดีข้อจำกัดของวิธีดูกราฟแบบนี้ เทียบกับการคำนวณทางคณิตศาสตร์ล้วนๆ มันเป็นยังไง การเห็นภาพมันช่วยให้เข้าใจต่างไปหรือเปล่า ลองเก็บไปคิดต่อกันดูนะครับ